สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ โอ้ ต้อนรับเข้าสู่สงกรานต์ปีใหม่บ้านเฮา มาดูกัน ทีมงานตะเสิร์ตเปนเนอร์ครับ วันนี้เขาจะทำหมู อันนี้เป็นหมูดำนะครับ โอ้นี่นะครับบางคนก็จะต้มน้ำลวก แต่นี่เขาเผานะครับ ใช้ขา
มันแล้วกันนะกับพูดนะ
เต็มหัวนะ
นอนหน่อย กินไม่กินปีใหม่ โอ้นี่นะครับ ง่ายขนาด ง่ายกว่าน้ำต้มนะครับนี่นะครับสูตรเวลาทำหมูนะครับช่วงปีใหม่นี้เนอะครับเนอะดูวิธีการนะครับ
กินทายตอนแขวนคอนี่
ฮะ <laughs> อันนั้นโหดลำไปครับ
หมู
อันนั้นมันโหดลำไป <laughs> เอาว่าตอนเผาที่ดีกว่า
แขวนคอหมู
<laughs> เอาตอนเผาที่ดีกว่า มันเพิ่วางก็โหดขนาดได้ก็เพิ่วางคนนี้
นะ
ได้ก็
เอาก่อน
แหละ
ตัวที่สาม ที่สามแล้วนะ
นี่ตัวที่สามแล้วคงจะไม่ได้เตือนนะครับเปิ้วาง
แล้วก็จะที่ไฟบาดถึงกิ้วเนี่ย
นี่นะครับ วิธีการทำ ง่ายทำหมูกันเทปเลยนี่นะ เอาเซ็ตนะครับ เผาลักษณะแบบนี้นะครับ อ่อนหน่อย ทั้งหมดต้องต้มน้ำลวกเสียเวลา
เงินกันมาซื้อกันกินกันซื่อๆเนี่ย
เสิร์ชคน ตัวนี้เท่าไหร่ก็ตา6,000โอ้6,000นะครับ
ผมไม่เลิกเขามีฮัน4,200
ถูกเหล็กมาเนี่ยไปเอาปลามา
เนี่ยแต่มันสั้น
นะครับใช้ไฟ
นี่จัดไงอ่ะ
ขา
เงาเลยตัวนี้นะ
เผาตบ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 
แต่มันหอม หอมยาวเนาะ มันแน่นหนาตัวนั้นนะ
เงาแน่น
นี่นะครับ
พอกระโดดให้สูงสูงอ่ะ
ขูดก็ง่ายตัวนะครับ ทำเสร็จแล้วเขาจะไปล่างกัน นี่นะครับ ลองนะครับลองไปทำดูนะครับจะง่ายกว่า ต้ม น้ำ
มาไหนนั่น
มันออกเผา
เล่นกิ้วกันนะ ถ้าเล่นกิ้วนี่เสียงหลายปันนะ
ไปเรื่อยๆ
ตีเดียวเอามาลุ้นเนาะ
คุณพี่เขากระนัดกันเนอร์นี่นะ <laughs> ก็หมู
นะครับ
คอยติดตามเมนูนะครับเราจะนำเสนอมันยังคง เมนู มันหมดกับเผาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเผาทีเดียวมันจะเปื่อยเนาะ ตบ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  ที่เป็นลวกแล้วนะครับ ทีนี้เผา หมูขาวเนี่ยได้เหรอ
แล้วหมดกะ
น่ะ นี่นะครับวันละประจันตะเสิร์ต
ยับหนีครับว่าก่อน
ตาไปเสียโซ
<laughs> ปากกักเหรอ
ก่อนปากกล้าจับจับหมูเนี่ย
เพื่อจะปิ้งให้กินเพื่อจะปิ้งให้กิน
<laughs>
ฮัลโหลมือหู คาถาดีนี่
ปีใหม่ปีหวานก็ต้องจัดสักน้อยนะครับ ขานะก็เตรียมไว้หลายๆน้อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะดูกันตอนชำแหละ เผาไปเรื่อยๆ ต้องไปล่างกันเนาะ
ล่างกา
ล่าง
มีมันเตียง แขวนแล้ว เราได้ป่ะเราแดง
เห็นเลย
เราเป็นยังไง
แฟนคลับ
ได้กา
แฟนคลับผมเอามาฝากกอง กินได้จะหลายวัน
เราได้แล้ว
เนี่ยครับ กลับด้าน
ฮะ แล้วข้าง
นี่นะครับวิธีทำ นะครับวิธีทำครับเผาหมู หมูเผา เผาขน
อันนี้ประหยัดน้ำ
เนาะ รุ่นประหยัดน้ำนะ
<laughs> น้ำประหยัดเวลา
ประหยัดเวลาตัวเองต้องเสียเวลา
เปลืองในเปลืองรัวแฮมเปลืองแก๊ส
เนาะ แม่นน่ะ นี่ครับ ขูดง่ายขนาด โอ้นี่นะครับ โอ้ย เห็นยัง อ้าวนะครับขูดขนแล้วอ๋อไฟวับ <laughs> ครับบัดทับแต่ๆนะเนาะ นี่นะครับเขาคว่ำลงเอาหมูคว่ำลง อันนี้เขาจะเอา นะครับ ขา ปกลักษณะนี้นะครับอะไรเพิ่มมาถึงนี่
นี่มันหัวนี่ตั้งหัวนี่เลย
นี่นะครับเผาแบบนี้เลย <laughs> ไฟวาบตั้งหลังเลย <laughs> นี่นะครับเผาลักษณะแบบนี้ อุ้ย วิธีเผาหมูนะครับ <laughs> นี่นะครับ ปกแล้วเผาแบบนี้ ประหยัดทั้งเวลานะครับ ก่อนเปิดวางก่อนบัดเปลืองน้ำดิ มันจะแก๊สแหมเนาะเผาทีเดียวเลย นี่นะครับ
ตั้งข้างตั้งข้าง
ต้องเผาตั้งหลังก่อน
ได้แล้วก็
จะหงายต้อง
เอาละหลังไงพอแล้ว
ตั้งข้างเนี่ยไอ้ได้ตัวนี้
โอ้ตั้งข้างเดี๋ยวไม่มันรู้นะเดี๋ยวเผาต้องมันไหม้นะตั้งข้างนะ
ฮะ ได้
ได้แล้วเนี่ย
นี่นะครับ
ฮะได้เดี๋ยว เก็ตอยู่
โอ้ ใส่แหมไม่ได้เตืออย่างอี้นะครับ
ใส่หน้าใส่ตั้งหลังแล้วนะ
ใส่ยาวหลังเลย เกินพญาวันมาเอาคาถาเถอะไฟหมกอี้นะ
เขาหน้าแข้งหาอย่างว่าเนาะคนหน้าแข้งนั่น
เห็นเสร็จ เผาเดี๋ยวจะมาดูนะครับว่า
ฮะ
เวลามันล่างมันอย่างนั้นมันจะ เนื้อหนังมันจะเป็นจะได้นะครับ โอ้นี่ครับสูตรทำ ขูดหนังหมูด้วยการเผานะครับ ง่าย หนังเริ่มแตกแล้วนะ
ข้างหลังข้างแตกแล้วนะ
หาคนละตามไหมแล้วหาไง
นะครับ หมูตัวนี้ก็ เกือบ100 โลแค่นี้ครับ อันนี้รับรองว่าหมูเหม็นควันนะครับ เกษตรว่าการันตีได้ อันนี้ก็จะพลิกหงายขึ้น นะครับ อันนี้เผาตั้งต้องกำนะครับ อย่างตะกี้เนาะ นี่ใส่ตั้งต้อง ตัว อันนี้ก็เผาเรียบร้อยนะครับ นี่ขั้นตอนต่อไปก็คือล่างและชำแหละ ง่ายๆ
จูบคนดักเลยเนาะ
ตาดลงอีกว่านะ
เริ่มจะเหลืองแล้วนะครับเนอะ
ไปอยู่ไหนลูกพี่ไปอยู่ไหนเดี๋ยวนี้
เราก็เก็บรายละเอียดเป็นบางส่วน นี่นะครับ
เอาเลยแต่ขานะมันขาวอยู่
นี่กันเนาะ มีนบุรีเนาะ
อ้าวนี่ขั้นตอนล่างแล้วนะครับ
ใคร
เอาใบตะไคร้ใบจะไคร้
หางนั่นนะ
ใบมันถั่ว
เอามาถูหนัง โอ้นี่ครับ
มันเลยมันไต่กัน
ลอง ข้างล่างมันเมินหน่อย ให้หนังมันไก่อีกอะ
ใช่ เดี๋ยวจะเป็นคนละตัวนะนี่นะ
อ้าวนะครับเริ่ม จ้อนขูดมีดขูด นี่นะครับ หนังจะออกเหลืองนี้นะครับ
ไปไหน ไอ้บุญเอาไปไหน
โอ้นะครับ
พอกันจะไขถูมันเหลือง
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันฟังแก
ใบตะไคร้
ไปถูตัวเลยมันออก มันต้องจอด แบ่งกันถูทั้งปากเนี่ย จ้อนไม่ไหนมดเก็บไว้ก่อนเนี่ย
ตะไคร้โอ้ โอ้นี่นะครับวิธีการทำหมูแบบเผานะครับ
คือมันมอๆนี่มันต้องไหม้นั่นก่อนหมอมันจะเหลืองงาม นี่มันแบบไหม้เตะ
โอ้นี่ยำแซ่บได้กิน
ว่าเนาะว่าเนาะ
เออ
บอกตอนหลังเอาแหมมาใส่อะ
กับด้าน ลักษณะ ถ้าต้มนี่ลวกนี่มันจะขาวอยู่ <laughs> แต่นี่เป็นหมูดำ <laughs> นี่ครับ โอ้พระราครับ สูตรทำง่ายๆฮ้อนบุญมันกับก้อนฮ้อนอย่า
นี่นะข้างนอกเลย
บรรยากาศจำไว้หลังเลยไปทำของเมืองนานเนาะ
เป็นยามมึงงานห้องนอก
<laughs> เออเนาะ สูตรเผาแล้วอันขูดหมูนี่นะครับน้องหมูเผา
อ๋อนี่บอกคูดหมูอ่ะ
<laughs> นี่ขั้นตอนชำแหละแล้วนะครับเนอะ
เฮ้ยเตะ
โอ้ ยังไม่พอจิ้นใกล้ๆนะครับ
มันปอหนาใน3 นิ้วได้รู้ไหม
จิ้นถึงในกับปกตินะครับ
มันสามนี่วน
มันปอหนา3 นิ้วได้ เอาน้ำลูกออกเลยกำอันออกอะ
นี่นะครับ ตัวนี้6,000 บาท ร่วมด้วยช่วยกัน โอ้ โอเคครับ วันนี้ก็สูตรเผาหนังหมูนะครับ เผาขนหมูมาฝากแฟนครับลองทำดูนะครับประหยัดเวลา ไม่ต้องเสียเวลาต้มน้ำ คอยติดตามเมนูนะครับเราจะสรรสร้างเมนู แบบหมูหมูฝากนะครับ <laughs> ขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาดูนะครับเนอนี่นะครับโอ้โห
โอ้ท่านั้นปาดเดียว ได้เดี๋ยวนะนี่กันนะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าตอนทำเมนูนะครับเนอสวัสดีครับผม